สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 28 เดือนธันวาคม คศ 2024 นะครับ จะขึ้น คศ 2025 แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนะครับ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ฟุตบอลไทยแพ้ฟิลิปปินส์ไป2-1 ในรอบ 53 ปีนะครับ แหมเสด็จจริงๆเลยนั่นแหละก็ไม่ได้โทษใครแล้วก็ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับ ฟิลิปปินส์เนี่ยใช้สนามนิซานเมโมเรียมนะครับเป็นสนาม หญ้าเทียมซึ่ง เป็นสนามกีฬาแห่งชาติของเขานั่นแหละ เปิดบ้าน น็อกทีมชาติไทยเราไป2-1 ยิง ในนาที 90 บวก 3 หรือบวก 4 นะก็ เป็นสูตรเดิมๆแหละแต่ว่า ทางเราแก้ไขไม่ได้ครับ ลูกแรกๆก็เสียแบบนี้แหละลูก2มาก็เสียแบบนี้ต่อ แอดมินพูดตามตรงเลยเล่นเหมือนรอโดนสวนกลับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับก็มันเป็นกีฬาลูกกลมๆก็เดี๋ยวกลับมาราชมังคลาวันที่30วันจันทร์ที่30ธันวาคม เวลา 20 นาฬิกา ตรงกับ กูรู ช่อง FM 99 ว่าไว้นะครับ เกิดจับพลัดจับผลู ว่าทีมชาติไทยเราไปเสมอฟิลิปปินส์หรือแพ้ฟิลิปปินส์จะเต็มสนามราชมังคลาไปกันเยอะๆครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงแล้ว เราอาจจะโทษอยู่ในใจพูดได้ว่านักเตะอย่างงู้นโค้ชอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ในโดยความเห็นส่วนตัวโค้ชอิชิอิเนี่ย แจ่มที่สุดแล้วครับก็ให้พาทีมไทยชนะฟิลิปปินส์ในราชมังคลานะครับ อย่าไปออกลูกแบบโอ้ยแพ้แล้วก็น้อยใจน้อยอะไรประมาณนี้น้อยได้ครับน้อยได้ เพราะความ เหตุการณ์ที่ อยากจะชนะแล้วมันไม่ชนะก็นั่นคือกีฬาลูกกลมๆนะครับเราแพ้วันนี้เราก็ไปชนะวันหน้าได้นะครับ ก็ทางทฤษฎีนะครับทางทฤษฎีที่ออกมาใน FIFA Ranking เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเสียหายหนักอยู่ในทางสถิติ ติดลบ 3.5 ถึง 5 แต้มนะครับเดาว่าขี้เกียจคำนวณนะครับแอดมินขี้เกียจคำนวณแต่ว่า เคาะด้วยสายตาออกมาแล้วประมาณนี้ ไม่ต่ำกว่าลบ3จุดขึ้นนะครับลบ3จุดขึ้นแอดมินเดาว่า 3.5 ถึง 5 แต้มนะครับที่จะ อันดับนี้จะ คะแนนจะลดลงทันทีเนื่องจากไปแพ้ทีมอันดับที่150ของโลก ขณะนี้ทีมชาติไทยเราอยู่ที่อันดับที่97ก็จะทำให้ทีม ต่ำกว่าหรือว่า ranking ต่ำกว่าอย่างเงี้ยหากเขาชนะมาเขาก็จะทำให้คะแนนเราสูงขึ้นดีดเราลงไปเป็นอันดับที่ต่ำกว่า100ได้ครับ ในปีหน้า ซึ่งขณะนี้ปีนี้ แน่นอนยังไม่มีแข่ง <coughs> เดือนมกราก็ยังไม่มีแข่งนะครับ แต่ว่าทีมไทย เราจะคะแนนลดลงทันทีขณะนี้ คะแนนเราเนี่ยอยู่ที่อันดับ97ของโลกนะครับ โดยมีคะแนน ranking FIFA ที่คำนวณออกมาเมื่อ 19 ธันวาคมอยู่ที่ 1,231.17 คะแนนนะครับ ก็จะทำให้เราเหลือ 1,220 กว่า 26 27 กว่านี่คำนวณด้วยสายตานะครับ ก็เวียดนามเนี่ยเขาก็จะขึ้น อันดับเขาก็จะขึ้น คะแนน ranking เขาก็จะขึ้นนะครับตอนนี้เขามีอยู่ 1,164.76 นะครับ อย่างน้อยเขามีขึ้น5แต้มเนี่ยเขาเอาชนะสิงคโปร์ได้แต่ว่าสิงคโปร์ในอันดับต่ำกว่าก็จะได้แค่2แต้มอะไรประมาณนี้เขาจะ ranking ก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึง อันดับเขาอยู่114เขาก็อาจจะไปที่112 113อะไรประมาณนี้ ส่วนทีมชาติไทยเราลุ้นว่าอย่าให้หลุด100ของโลกนะครับเพราะว่าในการจับติ้วฟีฟ่าอะไรก็ดีเนี่ย มันมีผลนะครับมันมีผลในโถการแข่งขันนะครับ สรุปการแข่งขันนะครับ วันที่26ที่ผ่านมานะ สิงคโปร์นะครับเปิดจารันเบอร์ซ่าแพ้ให้กับเวียดนามไป0-2เนี่ย เตะอยู่สนามกีฬาคันลังสเตเดียมดีๆคน กึ่งหนึ่งของเกาะสิงคโปร์เนี่ยมาเชียร์ สิงคโปร์ เกือบเอาชนะทีมชาติไทยได้นำไปก่อน 2-0 น่าเล่นดีนะครับที่สนามจริงนะพอมาเปลี่ยนมาสนาม หญ้าเทียมโดนเวียดนามน็อกซะ2-0เดี๋ยวไปแก้มือ ที่เวียดจี้สเตเดียมที่กรุงฮานอยนะครับสิงคโปร์จะ kick off กันในวันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่29 20 นาฬิกานะครับ นี่คือคู่แรกในแมตช์ ไปเยือนบ้างแล้วทีเนี้ยของสิงคโปร์นะ เวียดนามจะเป็นเปิดเป็นรังเหย้าบ้างแล้วทีเนี้ยอย่างน้อยต้องยิง2ประตูนะครับเอาเสมอก่อน ไม่ต้องสนใจ away goal แล้วไม่นับแล้วเลิกนับแล้ว away goal บอลมัน ถ้า away goal มันก็จะไปอุดอะไรประมาณทีมที่นำก่อนจะไปอุดอะไรประมาณนี้ ดังนั้นใครยิงเยอะกว่าเอาชนะไปเลยอย่างเงี้ย มาที่ทีมชาติไทยนะครับฟิลิปปินส์เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติไทยไป2-1ก็เดี๋ยวทีมชาติไทยมาแก้มือที่ราชมังคลาครับ ในบันดลแล้วในท้ายที่สุดแล้วแอดมินคิดว่าทีมชาติไทยน่าจะเอาชนะฟิลิปปินส์ได้อย่างน้อย2ลูกที่ราชมังคลานะครับ ดูแล้วตัวฟิลิปปินส์กับตัวของกัมพูชาเนี่ย มีลักษณะคล้ายๆกันเลยเท่าๆกันเลยนะครับประมาทไม่ได้ ดังนั้น ลองดูว่าโค้ชอิชิ จะทำอย่างไร ในการแก้ไขเกมนะครับ จะทำอย่างไรในการแก้ไข วิธีการที่จะเอาชนะฟิลิปปินส์ให้ได้เขามาอุดอยู่แล้วครับอุดทั้ง11ตัวอุดลึกด้วยรับลึกด้วยครับ สิ่งที่แอดมินเห็นนะครับยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ลูกยิง30หลาเนี่ย ยังไม่เห็นมีเลย หรือมีแล้วแต่แอดมินจำไม่ได้ไม่รู้นะอยากให้มีบ้างอะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเจาะไปตรงกลางเนี่ยเจาะไม่เข้าหรอกเพราะว่า ด้วย สภาพสรีระ ของกองหลังทุกทีมเนี่ยเขาใช้ตัวผู้เล่นใหญ่ๆนะเข้าไปยืนในอะไรล่ะแบบกัน box to box อยู่แล้ว ยิงแม่งสัก30หลาเนี่ยจะดี ยิงไปเดี๋ยวมันก็เข้าเองนะครับหรือว่า เคลื่อนที่ไวๆอ่ะเคลื่อนที่ไวๆแล้วก็จ่ายบอลแม่นๆอ่ะต้องแม่นๆนะครับจ่ายบอลนั้นแม่นๆแล้วก็ จะเป็นการแก้ไขในลักษณะที่เขากัน box to box ได้นะแล้วก็ จะได้หรือไม่ไม่รู้ เราก็อวดรู้ไปเท่านั้นแหละอ่ะสำหรับวันนี้ ผิดหวังได้นะครับแต่อย่าท้ออ่ะสำหรับวันนี้ไปเชียร์ด้วยกันนะครับราชมังคลา 2 ทุ่มตรงวันจันทร์ที่30นะครับ ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านเอาชนะฟิลิปปินส์ได้หรือไม่มีคำตอบในวันนั้นนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ